หมอจริงๆที่เขาบอกว่าดูเป็นคนที่น่าเชื่อถือ ดูเป็นคนจิตใจดี ชอบช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์เนี่ย จริง ๆ แล้วอาจจะไม่ใช่คนดีอย่างที่คิดก็ได้ อาจจะเป็นโรคจิต และเคยแอะคนมาแล้ว ความรู้สึกหลังดู Hyper Knife EP 3 และ EP 4 จบเนี่ย บอกเลยว่าเริ่มทวีคูณความดุเดือดขึ้นเรื่อยๆเลยนะ จากตอนแรกเนี่ยเราจะได้เห็นฝั่งหมอเถื่อนหรือว่าตัวนางเอกเนี่ยทำแต่เรื่องชั่วๆใช่ไหมคอยอาฆาตแค้นพยาบาทพยายามที่จะล้างแค้นอาจารย์ของตัวเอง โดยที่ยังไม่รู้ที่มาที่ไป แต่พอดูตอน 3 และตอน 4 จบเนี่ยมันทำให้เราเริ่มเห็นมุมมองของตัวละครฝั่งอาจารย์มากขึ้น เริ่มจากฝั่งอาจารย์เนี่ยแจ้งกระทรวงสาไปตรวจสอบร้านขายยา และคลินิกในหมู่บ้านของนางเอก เพื่อทำให้กิจการที่เปิดบังหน้าเนี่ยมีปัญหา รวมถึงจะรับผ่าตัดเถื่อนก็ยากขึ้น นางเอกเนี่ยก็เล่นกลับด้วยการฉีกหน้าอาจารย์กลางงานประกาศรางวัล จากหมอเทพที่จะได้รับรางวัล 10 ปีซ้อน กลายเป็นชวดรางวัลไปเฉยๆ นางเอกเนี่ยคือไปติดสินบนกับเจ้าของงานรางวัล ด้วยการผ่าตัดให้ลูกของเธอ สนองความต้องการตัวเองสุดๆ นางเอกเนี่ยก็สะใจมากที่แก้แค้นอาจารย์ได้ แต่นางเอกเนี่ยก็ไม่รู้หรอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยอาจารย์ก็พอจะรู้อยู่แล้วว่ามันจะออกมาเป็นแบบนี้ ทีนี้เนี่ยตัวซีรีส์เนี่ยมันจะค่อยๆเล่าย้อนปมในอดีต แล้วการเล่าแบบเนี้ยมันทำให้ตัวซีรีส์เนี่ยมันสนุก มันตื่นเต้นเร้าใจมาก ชอบความที่ตัวนางเอกเนี่ยเขารู้ทันอาจารย์หมดเลย เหมือนคนฉลาดกับคนฉลาดมาเจอกันน่ะ นางก็รู้ทันที่อาจารย์เนี่ยวางแผนจะทำพลาดในการผ่าตัดให้เพื่อนสนิทของตัวเอง หรือพูดง่ายๆ ก็คือจะลอบสังหารเพื่อนสนิทตัวเองนั่นแหละ เลวมาก นางเอกเนี่ยมันก็ป่วนนะทำให้อาจารย์เนี่ยมือเป็นแผล นางเอกเนี่ยก็เลยต้องผ่าตัดแทน แล้วเพื่อนสนิทอาจารย์เนี่ยก็รอด แต่ยังไม่จบง่ายๆ หลังจากผ่าตัดไปพักใหญ่เนี่ยเพื่อนสนิทอาจารย์ก็หายตัวไปเลย ก็ต้องไปสืบต่ออีกว่าที่หายตัวไปเนี่ยเป็นเพราะอาจารย์อยู่เบื้องหลังหรือเปล่า เหตุการณ์ปัจจุบันเนี่ยก็คือนางเอกอะมาหาหลักฐานพิสูจน์ว่าอาจารย์เนี่ยแอะเพื่อนไปเรียบร้อยแล้ว ทีนี้อาจารย์จะเอาอะไรมาฟาดต่อต้องไปดูกันเอง ชอบการเชือดเฉือนกันไปมาของคู่นี้มาก มันแปลกใหม่ เราไม่เคยเห็นซีรีส์ที่เป็นการแก้แค้นกันระหว่างหมอจริงกับหมอเถื่อน เป็นแนวการแพทย์ผสมกับ thriller แบบใหม่มาก แล้วสรุปเนี่ยใครเลวกว่ากัน ใครอยู่ทีมไหนคอมเมนต์มาเลย ไปดู Hyper Knife ได้เลยวันนี้มาแล้ว 4 ตอนจากทั้งหมด 8 ตอน มาทุกวันพุธเวลาบ่าย 2 stream ได้แล้วพร้อมพากย์ไทยบน Disney Plus Hotstar ครับ